ที่กองบัญชาการกองทัพบกครับได้จัดพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกนะครับระหว่างพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกและพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่นะครับได้สักการะศาลพระชัยมงคลภูมิบริเวณด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพบกจากนั้นวางพานพุ่มถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าหน้าหอประชุมกิตติขจรและประกอบพิธีลงนามรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกครับ และทั้งสองท่านก็ได้ลงมายังบริเวณลานหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติเพื่อกระทำพิธีรับส่งหน้าที่นะครับโดยพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวมอบหน้าที่มีใจความสำคัญว่าการรับราชการตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมามีความภูมิใจและตระหนักถึงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอันสำคัญยิ่งที่มีต่อประเทศชาติจึงได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจทำดีที่สุดในทุกตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมุ่งหวังให้กองทัพบกนั้นมีขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างสมบูรณ์มีพัฒนาการในทุกมิติเป็นที่ยอมรับเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงและปกป้องผลประโยชน์ของชาติ
สำหรับผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่ ผมเชื่อมั่นในความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ วิสัยทัศน์ และอุดมการณ์ความเป็นทหารอาชีพ ที่จะนำพากองทัพบกให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และมีความพร้อมในการรองรับภารกิจทุกด้านและทุกโอกาส เพื่ออำนวยประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมและประเทศชาติต่อไป
หลังจากนั้นครับพลเอกเจริญชัยหินเทาได้ทำพิธีส่งมอบธงประจำกองทัพบกให้กับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์จากนั้นพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกคนที่ สี่สิบสี่ ของกองทัพบกนะครับกล่าวรับมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาใจความสำคัญว่าจะทำหน้าที่ในฐานะผู้บัญชาการทหารบกด้วยความสำนึกรับผิดชอบและจะสืบสานการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวทางและนโยบายที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกได้วางรากฐานเอาไว้ครับ
ขอให้คำมั่นว่าจะทำหน้าที่ในฐานะผู้บัญชาการทหารบก ด้วยความสำนึกรับผิดชอบ และจะสืบสานการปฏิบัติหน้าที่ ตามแนวทางและนโยบายที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกได้วางรากฐานไว้อย่างเต็มกำลังความสามารถ พร้อมทั้งปกครองดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความเป็นธรรม รวมถึงสร้างความสมัครสมานสามัคคี เพื่อร่วมกันพัฒนาและขับเคลื่อนกองทัพบก ให้มีความแข็งแกร่งเป็นหลักในด้านความมั่นคงของชาติตลอดไป
ต่อจากนั้นครับพลเอกเจริญชัยหินเทาและพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ได้ขึ้นแท่นรับการเคารพจากกองพันสวนสนามสามกองพันนะครับ จัดจากกองพันทหารม้าที่หนึ่งกรมทหารม้าที่หนึ่งกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดและกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนายและหมู่ธงประจำหน่วยส่วนราชการในกองทัพบกทั้งเจ็ดส่วนจำนวนแปดสิบแปดธงครับหลังจากนั้นพลเอกเจริญชัยได้พบปะทักทายกำลังพลก่อนที่จะได้นั่งออกไปจากกองบัญชาการกองทัพบกนะครับโดยมีกำลังพลมาร่วมส่งครับ สำหรับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ครับท่านสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบหกนะครับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่สามสิบเจ็ดโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่เจ็ดสิบเจ็ดท่านเคยดำรงตำแหน่งสำคัญอย่างเช่นผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดแม่ทัพภาคที่หนึ่งเสนาธิการทหารบกจนได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารบกคนที่สี่สิบสี่ครับ